มันเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบิน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นนักบิน ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเลยไม่รู้ว่าเครื่องบินมันส่วนไหนที่ใช้อลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าโอเคมันเป็นเกรดเดียวกับเครื่องบิน มันก็น่าจะมีความแบบ innovative หรือว่ามี material ที่ต้นทุนที่มันสูงกว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงความคุ้มกันว่าไอ้เจ้า Rimowa กระเป๋าเดินทางสุดหรูสุดไฮโซเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันคุ้มไหม คนอย่างเราเราไลฟ์สไตล์ชิคๆเนี่ยมันจะต้องมีไหมนะเดี๋ยวนี้จะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับหลายๆคนจริงๆแล้วสำหรับคนที่เป็นนักเดินทางนะก็อยากจะมองกระเป๋าเดินทางคู่ใจสักใบที่มันคิดว่ามันทนทานแล้วก็น่าจะอยู่กับเราไปได้หลาย ๆ ปี แต่บอกก่อนบอก ออกตัวก่อนนะคือผมจริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบเดินทางอะไรบ่อยมากขนาดนั้นนะเพียงแต่แค่ว่าเล็งๆมานานแล้วก็พอมีโอกาส ได้ซื้อก็คือซื้อเลย แต่ไม่ได้เป็นนักเดินทางตัวยงขนาดนั้นเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ามีสักหนึ่งใบกำลังดีนะ โอเค คิดว่ามันคุ้มไหมนะ กับการที่เราจะ invest กับกระเป๋าเดินทางสักหนึ่งใบดีๆ ในราคาที่เหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบ แล้วเขาจะต้องไปปุ้ยปุยำกับกระเป๋าเราให้มันบอบช้ำแล้วก็น่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะเรามาพูด pro and con กับตัว Rimowa กันนะครับ ซึ่งวันนี้ตัวที่ผมมีนะครับ ใบแรกที่เป็นใบเปิดทางผมก็เลยเป็น ตัว Cabin S ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพอดีกล้องมันจะ crop แนวนอนทำให้ไม่เห็นภาพเต็ม แต่พยายามที่จะยกกระเป๋ามาให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เราจะมาพูดถึงตัว appearance ภายนอกกันก่อนนะ คือตัวนี้เป็น Cabin S นะครับ Rimowa มันก็จะมีหลายไซส์หลาย material นะครับ ขึ้นอยู่กับเราชอบแบบไหน ส่วนตัวเราเนี่ยคิดว่า ถ้าเราอยากที่จะเริ่มใบแรกนะ ก็คือเอากระเป๋าที่มันหลีกเลี่ยงการปูยี่ปูยำได้ ก็คืออย่าเอากระเป๋าที่มัน เป็นแบบใหญ่ที่มันต้องโหลด มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะแคร์มันได้ตลอดทาง คือพูดง่ายๆเราไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้ากระเป๋าที่มัน carry on เนี้ยเรายังสามารถควบคุมในการแบบดูแลมันได้ ว่ารุ่น carry on ของเขาจะมี2ไซส์ด้วยกันนะครับ ก็คือ Cabin S ที่เป็นใบนี้ กับตัว Cabin ปกตินะครับ ซึ่ง Cabin S เนี่ยจะเล็กกว่า Cabin ด้วยในเรื่องของ ความ หนาของเขาจะ บางกว่านะครับ อาจจะทดแทนมาเรื่องของการที่ใส่ของได้น้อยกว่า ซึ่ง Cabin S ของเขานะครับ ก็ความยาวอยู่ที่ 15.8 นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่ 21.7 นิ้ว แล้วก็ความกว้างของเขาตรงนี้อยู่ที่ 7.9 นิ้วนะครับ ซึ่งต่างจากตัว Cabin นะครับ เพียงแค่ความกว้างเท่านั้น ซึ่ง Cabin กว้างประมาณ 9.1 นิ้ว หรือถ้าพูดง่ายๆเรียกกลมคือประมาณนิ้วหนึ่งนะ แต่เวลาเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็มองเห็นชัดนะว่า Cabin มันมีความหนาค่อนข้างเยอะอยู่ แค่ตัว Cabin S ตัวเนี้ย มันจะให้ความเป็น slim มากกว่านะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเรียกว่าเป็น Cabin S รุ่น คลาสสิกนะครับไอ้โทษทีเป็นรุ่น Original นะ คือมันจะมีรุ่นคลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งที่มันเป็น ที่เป็นรุ่นแบบหูจับหนังแบบนี้ ส่วนตัวคิดว่ารุ่นหูจับหนังอ่ะ อาจจะไม่เหมาะถ้าเราเป็นเดินทางสายลุยคือแบบไม่ได้เป็นลูกคุณหนูแบบมีรถมารับอะไรเงี้ย คือถ้ามันโดนฝนโดนอะไรมันจะหูมันเปื่อยอะไรคิดว่ามันไม่น่าทนเพราะมันเป็นหนัง ก็เลยซื้อรุ่น Original ตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็นหูจับที่เป็น ตัวพลาสติกแหละ ถ้าจับดูแล้วนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมจะเปรียบเทียบ Pro and Con ว่าเราทำไมจะต้องจ่ายแพงๆกับกระเป๋าเดินทางสักใบหนึ่งนะ โอเค อันนี้ก็คือจบไปนะครับ คือจริงๆแล้วในใจอ่ะอยากได้ตัวที่เป็นตัวคลาสสิก เพราะว่า มันดูวินเทจ มันดูแบบ น่าเป็นคนชอบอะไรเงี้ย แล้วก็มันดูเป็นทรงกล่องแบบโบราณโบราณเหลี่ยมๆดี แต่เนี้ยพอคิดไปคิดมาความ practical ในการใช้ไลฟ์สไตล์ตัวเองแบบขึ้นรถไฟอะไรเงี้ยต้องหิ้วเองแบกเอง แล้วก็ถ้ามันโดนฝนคิดว่าน่าจะเสียดาย ก็เลยคิดว่าเอาเป็นรุ่น Original ตัวนี้ดีกว่านะครับ มันไม่ได้มีพอชั่นของตัวหนัง โอเค เรามาพูดถึงด้านนอกกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเน้นตัวกระเป๋าแล้วนะครับตอนนี้ ก่อนที่จะรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ขอคั่นรายการโดยการนำเสนอ Product ของผมนะครับ นั่นก็คือ Salmon Snack Pastry and Bakery นะครับ ก็เป็นร้านขนมเล็กๆนะครับ ขายพวกเบเกอรี่ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก พาย หรือว่าคุกกี้อะไรเงี้ยครับ ก็มีให้เลือกมากกว่า 20 เมนูนะครับ โดยสินค้าเรานะครับ จุดเด่นก็คือว่าอาจจะมีเนื้อเค้กที่นุ่มฟูนะครับ แล้วก็เด่นในส่วนของรสชาติ ไม่ว่าถ้าเป็นรสชาติกาแฟก็จะหอมเข้มกาแฟ หรือว่าถ้าเป็นรสส้มก็จะหอมเนื้อส้มสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ สั่งได้ทาง GrabFood นะครับ พิมพ์ Salmon Snack นะครับ SAMON Snack ที่เป็นของว่างนะครับ Pastry and Bakery นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มานะครับ เพื่อพูดคุยแล้วก็สั่งได้ Line @salmon snack โอเค มาดูใกล้ๆนะครับ ก็ตัวกระเป๋านะครับ เริ่มตั้งแต่ข้างนอกนะ คือมันเป็นพอ original มันก็จะเป็น material ที่เป็นอลูมิเนียม อันนี้คือเสียงเคาะ จะเห็นได้ว่าเสียงก็จะประมาณนี้ คือมันอาจจะเป็นอลูมิเนียมที่มันไม่ได้หนา มันอาจจะไม่ใช่เหล็กอะไรอย่างนั้นทำให้มันดูมีความบอบบางได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นแค่ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบRimowa มันมีรอยบุบรอยอะไรอย่างเงี้ย มันเห็นง่ายเพราะว่า material เขามันก็เป็นอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมมันก็ไม่ได้มีความหนาอะไรขนาดนั้น ก็แน่นอนว่าเป็นเหล็กที่มันมีรอยบุบได้ ด้านหน้าตรงเนี้ยเขียนคำว่า Rimowa ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ตัว plate material อย่างนี้นะครับ ซึ่งสาวนี้นะเป็นสี matte นะครับ สีดำสีด้าน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นสีแบบสีอลูมิเนียมคือสีเงินเลยนะ ส่วนตัวก็คือเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้ว ก็เลยซื้อสีดำ แต่สีดำสิ่งที่ offset ที่เราจะต้อง ยอมแลกมาคือว่าความเป็นรอย ความเป็นรอยเนี่ยรู้สึกว่าสีดำอ่ะเวลามันไปโดนพวกการขูดขีดเนี่ยมันจะเห็นง่ายกว่าสีเงิน เพราะว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่เอามาเคลือบไว้ เวลาเจอขูดขีด อย่างเช่นตัวร่องที่มันนูนขึ้นมาอ่ะมันโดนขูดขีดได้ง่าย มันก็จะทำให้เป็นแผลเห็นข้างในเป็นสีเงินที่โดนลอกไปนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีแล้วนะ เนี่ยจะเห็นด้วยว่ามันมีแบบการลอกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เกิดจากการที่เราเอากระเป๋าขึ้นไปโหลด บนหัวเราอะแล้วมันเกิดการลากไปลากมาแค่นี้เองนะ ก็เป็นรอยนะครับ ด้านนี้นะ คราวนี้มาดูที่ด้านบนนะ ด้านบนของเขานะ ก็จะเป็นหูจับนะครับ อันนี้เป็นตัว name tag เนาะ ก็คือเราได้มา หูจับก็จะเป็นหูจับที่เป็นแบบนี้นะ เป็นคล้ายๆพลาสติก แล้วก็มีติดสปริงเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปล่อยมือมันก็จะมีการดีดกลับแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหูหิ้ว โดยรอบของเขาก็จะมีการ หมุดตัว plate เอาไว้สำหรับถ้าตัว มุมมันไปกระแทกอะไรเงี้ย ก็เวลาซ่อมอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นชิ้นๆได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ทั้ง4ด้านนะครับ ตัว name tag ตัวนี้นะก็เราจะได้ทุกครั้งที่เราซื้อมานะครับ ก็ เราสามารถนำไป engrave ได้ที่ช็อปนะครับ อันนี้ซื้อที่ใบนี้ซื้อที่สวิสนะครับ เดี๋ยวราคาจะมาพูดถึงทีหลัง แต่ว่าที่สวิสเนี่ยผมอยู่ที่เมืองเบิร์น ที่เมืองเบิร์นเนี่ยมันเป็นแค่ pop up store มันจะไม่ได้มีการ ตัวสแตมป์นะครับ อันนี้ต้องไปสแตมป์ที่ซูริกนะครับ ก็เลยมีโอกาสไปที่ช็อปที่ซูริกในห้าง Globus อะไรเงี้ยเขาก็มีรับฟรี stamping ได้ รอแป๊บเดียวไม่เหมือนหลุยส์วิตตองที่จะต้องทำเรื่องทำราวรอเป็นชั่วโมงครับ นี่คือเขาก็ไปสแตมป์ให้ที่หลังบ้านนะครับ ก็สแตมป์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เขาก็จะมีให้เราเลือกตัวอักษรแบบนี้นะครับ แต่ว่า ของ Rimowa จะไม่มีการลงเป็น dot หรืออักษรพิเศษอะไรนะ เท่าที่ผมเห็นนะ เพราะว่าเขาเอาตัวอย่างมาให้เลือกนะครับ แต่ว่าสีเขาก็จะมีหลายสีนะครับ สีเงิน สีดำ สีเทา ไม่ต้องลงสีหรือสีทองอะไรเงี้ยเขาก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณหนึ่ง ส่วน font size รู้สึกว่าจะปรับไม่ได้นะ น่าจะมีอยู่ฟอนต์เดียวประมาณนี้ ก็เลยลงคำว่า SP เป็น ชื่อนามสกุลย่อนะครับ ไม่ได้มี dot เพราะปกติถ้าเป็นหลุยก็จะมีจุดตรงกลางประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว tag ของเขานะก็ด้านนี้ก็จะเขียนคำว่า Rimowa นะครับ อีกด้านหนึ่งด้านเปล่าๆก็จะเป็นโลโก้ของเขาที่เป็นตัว M แบบนี้นะ โอเค เราพูดถึงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็พร้อมกับที่เป็นร่องที่เป็นลายเอกลักษณ์ของเขา อีกด้านหนึ่งด้านข้างด้านที่ลงพื้นนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวฐานหมุด เอาไว้เวลาเราวางกับพื้นก็จะเป็นขอบยางลูกยางแบบนี้นะครับ สี่ด้านวางสลับฟันปลากัน1 2แล้วก็3 4อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบานพับ ที่มีโลโก้ของ Rimowa Emblem แบบนี้นะครับ คล้ายๆบานพับประตูมันก็ทำให้เลยดูแบบคลาสสิกอยู่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีตัว M เป็นตัว engrave อยู่ ก็จะมีบานพับทั้งหมด 3 บานนะ 1 2 แล้วก็ 3 พร้อมกับตัว serial number ตรงนี้นะครับ ซึ่ง serial number เนี่ยเราก็ไว้ register ในเว็บไซต์เพื่อที่จะ ได้รับการ warranty ที่เป็น lifetime ก็คือรับประกันตลอด ทั้งอายุการใช้งานของตัวกระเป๋าเลยที่เว็บไซต์เขาอะเนาะ คราวนี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวฝาเปิดแบบนี้นะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นหูจับเหมือนเดิม คล้ายๆกับด้านบนเลย ก็คือมีสปริงติดแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยเขาจะมีตัว support ที่เป็นลูกยางทำให้เวลาปิดกระเป๋าเนี่ย มันไม่ดังแบบด้านบนที่จะดูแบบ ด้านบนอ่ะมันเสียงแหลมกว่า แต่ว่าด้านข้างมันจะเสียงดีกว่า เพราะว่าด้านบนเวลามันปิดเนี่ยมันติดตัวที่เป็นทำมาจาก ตัว ดึงเข็นอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เป็นพลาสติกที่มันกระแทกทำให้เสียงมันค่อนข้างดัง อันนี้คือตัว TSA Lock นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เวลาใช้นะ มันก็จะมีตัวคล้ายๆตัวกด แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันก็จะกระเด้งแล้วก็เปิดแบบนี้คล้ายๆแบบเปิด trunk ซึ่งมันจะต่างจาก ตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัว Essential มันจะเป็น ตัว Zip อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาพูดว่าข้อเสียมันจะมี limitation อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น TSA Lock ที่มี ตั้งรหัสได้ 3 ตัวเลขนะครับ แล้วก็มีตัว จิ้มเอาไว้ปลดล็อกแบบนี้นะครับ วิธี เก็บล็อกของมันก็แค่ ดันล็อกลงไป 1 ด้าน แล้วก็ปิดอีก 1 ด้านก็เป็นว่าจบ วิธีเปิดก็คือแค่กดด้านข้างตรงนี้มันก็จะเด้งออกมานะครับ มีทั้งบนแล้วก็ล่าง 2 ตำแหน่ง แล้วก็นี้เป็นหูหิ้ว 1 ตำแหน่งนะครับ ก็ดีไซน์ของเขาจริงเอกลักษณ์มันสวยนะ มันเหมือนมันเป็นแบบอะไรที่เป็น briefcase ดูเป็นแบบ มี detail อ่ะ คือถ้าดูในเรื่องของ quality ถ้าเราไปเทียบกับพวก Samsonite อ่ะ แล้วก็มันดูแตกต่างแหละ เพราะว่าในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของ ตัวขอบยางที่เขาติดตรงเนี้ย แล้วก็การประกบกันมันดูแบบ เรียบเสมอนะ คล้ายๆเป็นของ Luxury Goods อย่างหนึ่งที่มันแบบดูมีความเรียบเนียน แล้วก็ มีความแบบ symmetric อะไรเงี้ยนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังลืมให้ดูไป ก็จะเป็นประมาณนี้ พร้อมกับ ตัวจับหิ้วแบบนี้ ตัวล็อกของเขา เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ตัวดึงลากของเขานะ ก็จะเป็น2ขาแบบนี้นะครับ ปรับได้สูงต่ำ แล้วก็เป็นพร้อมที่เป็นสี matte อย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างเนาะ ก็ โอ้ยล้อมันหนีตลอด ก็เป็นล้อแบบง่ายๆธรรมดานะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวา ก็เป็นล้อที่มีเขียนโลโก้คล้ายๆล้อรถยนต์นะ ก็จะมีตัว M แบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู detail ข้างในเนาะ ข้างในเนี่ยมันก็เป็นการบุผ้าเหมือนกับแบรนด์อื่น แล้วก็มีตัวที่เป็น โลโก้แบบนี้นะครับ เป็นของ Rimowa ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย ซึ่งสายก็เอาไว้รั้งกับตัวที่เป็นแพดนะครับ อันนี้ก็จะมีเขียนคำว่า Rimowa แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็มีซิปใส่ตรงกลางอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลือก เอาไว้ใส่พวกแบบแผ่นกระดาษที่เราต้องการเก็บเป็นความลับได้นะครับ ให้ดูการเย็บด้านในเขาก็เป็นประมาณนี้ มาที่ตรงกลางเนาะก็ จะมีเขียนว่า Rimowa นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของกระเป๋าที่ ปิดแพดแล้วนะ เราจะมาพูดถึง Pro and Con บ้างว่า กระเป๋า Rimowa เนี่ยตามจริงแล้วมันน่าคบหาน่าซื้อไหมนะพอดีว่าผมขอจดมาด้วยนะเพราะว่าเป็นมือใหม่แล้วก็มันมี list ที่เรายังแบบไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับกระเป๋าก็เลยจะขอ list เอาไว้นะ โอเคข้อดีข้อแรกนะคือการที่เป็นกระเป๋า Rimowa นะแน่นอนว่า ตัวเนี่ยมันเป็นกระเป๋า luxury อะเนาะมันก็มีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆว่าจะเป็น Samsonite หรือว่า American Tourister แน่นอนว่ามันคนละ segment กันเนาะ แต่เราจะมาดูก่อนนะครับว่าอะไรที่ทำให้ Rimowa เนี่ยคนมันนิยมกันนะ โอเคในเรื่องของ material ที่เราพูดไปแล้วอลูมิเนียมของเขาอะครับ มันเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินซึ่งก็ไม่ได้เป็นนักบินไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเลยไม่รู้ว่าเครื่องบินมันส่วนไหนที่ใช้อลูมิเนียมนะครับแต่ว่าโอเคมันเป็นเกรดเดียวกับเครื่องบินมันก็น่าจะมีความแบบ innovative หรือว่ามี material ที่ต้นทุนที่มันสูงกว่านะทำให้มันได้รับในเรื่องของความแข็งแรงหรือว่าความทนทานที่มันอาจจะสูงกว่า กระเป๋าอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ต่อไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากในเรื่องของที่บอกไปนะพอเป็นอลูมิเนียมในเรื่องของการเป็นรอยบุบอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามัน dent ได้ง่ายกว่าตัวที่เป็น โพลีเอสเตอร์หรือเป็นพวกพลาสติกพวกรุ่น Essential อะไรเงี้ยมันสามารถคืนตัวได้นะมัน ทำให้มันไม่เป็นรอยง่ายเท่ากับตัวอลูมิเนียมแบบนี้เนาะ ต่อไปข้อที่2ในเรื่องของดีไซน์นะในดีไซน์เราคิดว่าจริงมันไม่เกี่ยวกับพวกแบรนด์อะไรต่างๆแหละที่มันทำให้ดูแตกต่างแล้วก็ differentiate จาก แบรนด์อื่นๆนะครับการสร้าง recognize ว่าแบบเห็นไอ้พวกร่องที่มันเป็นนวลๆอะไรเงี้ย แนวตั้งมันคือเอกลักษณ์ของ Rimowa ทำให้คนรู้ว่าอ๋อนี่คือ Rimowa ไม่ว่าจะเป็นตัว card holder ตัวเคสโทรศัพท์ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นตัวร่องแบบเนี้ยมันคือเคสมันคือ signature ของคำว่า Rimowa ทำให้คนจดจำได้นะครับแล้วก็อย่างที่3ครับในเรื่องของล้อที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะฮะ คือล้อแล้วก็หูลากหูจักรของเขาอะมันมีคุณภาพที่ดีคือจะบอกว่าล้อเขาอะ ลากได้ดีมากมากขนาดแบบ คือวางกับโต๊ะไว้อย่างเงี้ยมันยังไหลเอง เห็นนะ เห็นนะ คือมันล้อมันลื่นมาก คือแบบถ้าโต๊ะที่วางอยู่เนี่ยมันเอียงก็คือ ล้อมันก็ไหลอ่ะ คือมันค่อนข้างที่จะแบบ sensitive ต่อการลากจูงได้ค่อนข้างดี ทำให้เวลาเราลากผ่านพวกแบบพื้นที่มันขรุขระหรือพวก step อะไรเงี้ย มันทำให้มันออกตัวค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้แรงในการไถขึ้นไป แม้ว่าเราจะใส่ของที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็หูจับในเรื่องของหูจับของเขาก็จะเห็นได้ว่ามันมีความ durable ประมาณหนึ่ง คือเวลาเราดึงเนี่ยมันไม่แบบ มันไม่ก๊อกแก๊กแก๊กงอกแงกเหมือนแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยทำให้มันดีอยู่ แล้วก็ เวลาเราอย่างที่บอกไปเวลาเราออกตัวอะไรเงี้ย เราใช้หูจับในการเนื้อของการผลักแล้วก็ออกแรง หูจับมันก็สามารถที่จะ ดึงทั้งน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยไปได้ทั้งชุด ไม่มีความงอกแงกงอกแงกทำให้เราต้องออกแรงค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนั้นนะครับ ถือว่ามันเป็นข้อดีในเรื่องของคุณภาพของเขา นะครับ อย่างที่ 4 ที่หลายๆคนพูดถึงก็ในเรื่องของการ after sale service นะครับ อย่างที่ตอนนี้เขาเป็นการโปรโมทแล้วว่า มันเป็นทั้ง lifetime guarantee คือ ตลอดชั่วชีวิตของกระเป๋าใบนี้สามารถที่จะนำเข้า service ได้นะครับ รับประกันตลอดชีพสำหรับคนที่ซื้อตั้งแต่ปี 2022 ไปก็จะได้รับการ lifetime warranty แบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นถ้าล้อหลุดก็สามารถเอาล้อเข้าไปเปลี่ยนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย หรือแม้กระทั่งหูจับถ้ามันมีการหลุดหรือมีปัญหา หรือว่าตัวล็อกต่างๆ หรือว่าหูลากอะไรเมื่อกี้ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ รวมไปถึงพวก corner ตัวมุมอะไรเงี้ย ถ้ามันบุบถลอกก็สามารถเอาไป service ได้เป็นชิ้นๆนะครับ ผมว่าเขารู้ดีแหละว่าการที่เป็นกระเป๋าอลูมิเนียมอ่ะมันบุบง่ายตรงมุมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการออกแบบเขาก็เลยทำให้มันสามารถที่จะ สามารถถอดแล้วก็ใส่ได้ทั้งชิ้นเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Brand Image นะครับ การที่มันอยู่ในเครือ LVMH แน่นอนว่ามันต้องเป็นของที่แพง ใครๆก็รู้กันประมาณนี้ แล้วก็ ข้อ6ก็พอดีลืมให้ดูข้างใน เดี๋ยวจะไปดูข้างในนะครับ ข้างในเนี่ย ขอเปิดแบบเป็นฝาตู้อย่างนี้นะครับ คือข้างในของเขาเนี่ยมันก็จะมี คือเวลาแผ่นปิดอะ ตัว ปิดของข้างในแบรนด์อื่นมันก็จะเป็นพวกสายยางยืดที่เอามาประกบกันเป็นแป๊กๆใช่ไหม แต่ว่าของ Rimowa ก็จะเป็นแผ่นออกมาแบบนี้ นะครับ คือเวลาเราใส่ของเข้าไปอ่ะ เวลาเราปิดมันจะต้องเป็นแผ่นประกบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้ดู detail ของแผ่นเขาก่อนนะ นี่เป็นแบบนี้ มันข้างในเขาก็จะมีคำว่าเป็นโลโก้ตัว M เล็กๆ ประมาณนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆเป็นแผ่นแบบตัว ฟองๆแบบนี้นะครับ ก็มีพวกตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็เป็นซิปเอาไว้ใส่ของได้ แบนๆแบบนี้นะ หัวซิปก็มีเขียนคำว่า Rimowa นะครับ หลังจากที่เราเห็นตัว pad ข้างในแล้วใช่ไหมคือตัว pad นะครับ คือแน่นอนว่าพอมันไม่ใช่ buckle แบบเนี้ยมันไม่ต้องทำให้คนแบบมันออกแรงในการแบบเวลาเราใส่ของเยอะๆอ่ะก็จะอื้อแล้วก็แบบปึกแน่นอะไรเงี้ยมันแบบ มันออกแรงฉะนั้นคนแบบ มี taste คนมีตังค์แบบเราก็จะต้องแบบไม่ออกแรงเยอะจนเกินไปฉะนั้นการใส่แผ่น pad แล้วก็ แผ่น pad แล้วก็ติดตัวตีนตุ๊กแกอะไรเงี้ยทำให้มันมีความง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการที่จะแบบปิดแล้วก็แพ็คของนั่นเองนะครับ โอเคนี่ก็คือข้อดีประมาณ6ข้อของตัวกระเป๋า Rimowa นะคราวนี้เรามาลองฟังข้อเสียของเขาบ้างนะว่าข้อเสียเขามีอะไร ข้อ1นะครับ อันดับ1พูดไม่พูดไม่ได้ก็คือว่า material ที่พูดไปหลายครั้งแล้วคือว่ามันบุบง่ายนั่นเองเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมนะแล้วก็เป็นรอยค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันเป็นสี matte เหมือนเป็นสีเคลือบพอมันเป็นรอยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนรอยกระเทาะแล้วเห็นเนื้อข้างในที่มันเป็นสีเงินทำให้มันแบบ เห็นเป็นร่องรอยประสบการณ์ได้ค่อนข้างเยอะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะการที่เห็นเป็นรอยเยอะๆทำให้รู้สึกแบบ เราเดินทางมาเยอะแล้วเราเดินทางแบบใช้งานมาคุ้มใช้ซื้อใช้มานานแล้วอะไรเงี้ยก็บางคนก็ชอบหรือบางคนก็อาจจะเอาพวกตัว Rimowa City Sticker มาแปะทับทำให้มันปกป้องพวก ปกปิดพวกรอยต่างๆอะไรเงี้ยก็มีได้เช่นเดียวกัน2นะครับความจุ อย่างที่เห็นไปนะครับในเรื่องของการออกแบบของเขามันเป็นแบบนี้ ที่เป็นแบบหีบปิดแล้วก็มีตัว TSA lock back แบบนี้นะครับไม่ได้เป็นแบบพวกซิปแล้วก็ไม่ได้มีช่องที่แบบ ขยายพวกความจุเหมือนพวกกระเป๋าเดินทางอื่นทำให้เขาค่อนข้างมี limit ในเรื่องของการใส่ แน่นอนว่าหลายๆคนนะเวลาใส่แล้วก็พยายามยัดทบทบเข้าไปสุดท้ายแล้วเวลาเรานั่งทับแล้วมันก็จะสามารถที่จะรูดซิปปิดได้เพราะมันยังมีความยืดหยุ่นอยู่แต่ว่าตัวล็อกแบบเนี้ย มันแทบไม่มีความยืดหยุ่นนะครับคือพอเราใส่ตัว pad ข้อเนี้ย ปิดไปแล้วอะมันจะต้องกะว่ามันมีความเรียบเสมอกับตัวขอบตัวฝา trunk ตัวกระเป๋าเดินทางเพราะว่าถ้าเกินสูงขึ้นมานิดหน่อยหรือมีความนูนขึ้นมาเงี้ยมันปิดไม่ลงเลยนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะหนีบไม่เข้ามาใช้อาศัยการหนีบนะแล้วก็ต้องแบบปิดลงไป เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความจุอะถ้ากระเป๋ามันเดินกระเป๋ามันออกแบบมาความหนาเท่าไหร่ เราก็ต้องใส่ให้มันได้ที่ปริมาณความสูงเท่านั้นมันจะแบบมานูนขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยปิดไม่ลงอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอมานะฮะ ต่อไปนะครับข้อถัดไป ข้อที่3ก็ในเรื่องของราคาแล้วก็เทียบกับความคุ้มค่านะครับอันนี้อยากให้ทุกคนลองคิดดูว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีการรับประกันที่ lifetime warranty แต่ว่าโอกาสที่เราจะเอาไปซ่อมหรือการใช้งานอะไรเงี้ยลองดูนะถ้าเราไม่ได้เป็นคนเดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยการ invest สักใบที่ราคามันสูงกว่า ถ้าพูดง่ายๆคือ Samsonite อาจจะสูงกว่าประมาณ 4 ถึง 5 เท่าได้เลยนะ ว่า Samsonite ถ้ามันมีเทียบด้วยไซส์เดียวกันอาจจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 7,000 ถ้ามันมีเซลล์อะไรเงี้ย ถ้านี้มันอยู่ที่มันผมซื้อมาประมาณ 4-5 หมื่นก็แบบหลายอ่ะหลายเท่าประมาณแบบ 8 7 8 เท่าได้อะไรเงี้ยราคาค่อนข้างเยอะนะลองถามตัวเองว่ามันคุ้มไหมนะฮะแต่ถ้าสำหรับใครที่ต้องการเป็น brand image มันก็ไม่สามารถอีวาตรงนั้นได้นะมันก็อยู่ที่อารมณ์ว่าเราจะซื้อไม่ซื้อมาผมอะไรเงี้ยก็เลือกที่จะซื้อไปอาจจะไม่ได้ดูเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะน้ำหนักตัวเขาค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ตัวพลาสติกอะเนาะมันเป็นอลูมิเนียมมันเป็นเหล็กถึงจะเป็นอลูมิเนียมก็เถอะมันก็ยังมีน้ำหนักของความว่าเป็นเหล็กอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะอย่าง Cabin S ตัวนี้นะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4.2 กิโล เอาเรื่องทีเดียวนะในขณะที่ SAMONSEI อ่ะ หรือแบรนด์อื่นมันจะอยู่ที่มัน 2-3 โลเท่านั้นเองก็ต่างเกือบเท่าหนึ่งนะก็ลอง offset ดูว่าตามจริงแล้วอ่ะมันมีน้ำหนักนะคือไม่ใช่แค่ว่ารู้สึกว่ามันเห็นเป็นแบบอลูมิเนียมแล้วมันจะเบาแต่จริงแล้วมันก็คือเหล็กกันแหละมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะกว่าพวกที่เป็นพลาสติกอะไรเงี้ยก็ลอง อีวาลองชั่งใจดูนะว่ามันเหมาะไหมนะครับแล้วก็แน่นอนว่ากระเป๋า Rimowa นะมันล่อตาโจรนะถ้าเราจะเข็นไปไหนก็เสี่ยงต่อการที่คนจะสปอตไลท์มาที่กระเป๋าได้ว่าคนเนี้ยมันต้องมีของมีค่าอยู่ในกระเป๋าก็จะทำให้ ล่อตาทั้งโจรล่อตาทั้ง ไอ้เขาเรียกอะไร ผ่านด่านแบบสุ่มตรวจศุลกากรว่าแบบจะมีของอะไรไหม <laughs> อะไรเงี้ยก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่อาจจะต้อง aware นิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับส่วนตัวแล้วคิดว่าทั้ง pro และ con ที่ผ่านมานะ ถ้าในเรื่องของ functional ดูในเรื่องของ functional นะ ดีกว่าที่เป็นกระเป๋าที่เราเคยใช้กันมาไม่ว่าจะเป็นวัสดุอื่นในเรื่องของความทนทานวัสดุการออกแบบ แน่นอนว่า ใครที่ใช้ในส่วนของกระเป๋าที่มันราคาค่อนข้างแพงก็คงคำนึงในเรื่องของพวก image อะไรอย่างเงี้ยความสวยงามเป็นหลักมากกว่า functional อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ชนะไปแล้วก็ในเรื่องของ แม้ว่าจะในเรื่องของ functional เองการลากการเข็นในเรื่องของความลื่นเขาอะมันดีจริงๆอันเนี้ยไม่เถียงนะครับหรือแม้เวลาแบบเราเข็นผ่านพวกพื้นที่มันขรุขระมันก็ไม่ได้มีเสียงดังมันมีความแบบหนาแน่นนะครับไม่ได้มีเสียงแบบที่จะแบบโอ้โหดังแล้วคนต้องหันมาดูว่าไอ้นี่แบบ เข็นหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือมันจะมีความแบบ polite ความแบบเงียบๆอะไรเงี้ยเข็นมาไม่ได้มีเสียงดังกึกก้องอะไรนะก็ถือว่ามันเป็นอีก functional ที่ ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ material ก็ถือว่ามีความทนทานถึงแม้ว่ามันจะอาจจะแบบบุบง่ายก็จริงแต่ว่า มันก็ดูมีความแข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของ lifetime warranty ที่มัน มีตลอดชีวิตแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ต้องมาคอย worry ว่าไปทริปเนี้ยกระเป๋าบุบต้องมาซ่อมเสียค่าใช้จ่ายอีกแล้วมันสามารถที่จะเอาไป service ได้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะว่าสำหรับใครที่สนใจกระเป๋า Rimowa นะครับ ก็ลองดูได้ที่ช็อปนะนี่เรายังไม่พูดถึงเรื่องราคานะราคาเมืองไทยนะถ้าขอดูนะครับ คือราคาที่เมืองไทยอ่ะ ถ้ารุ่น Cabin S นะอยู่ที่ 50,200 บาท แนะนำให้ซื้อที่ฝรั่งเศสถูกสุดนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณรวม tax refund แล้ว 30,000 ปลายๆเองนะ แต่ว่านี่ผมซื้อที่ช็อปสวิสมานะครับ สวิสเนี่ยก็ราคาไม่ได้หนีจากเมืองไทยมากเท่าไหร่นะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วซื้อที่สวิสแล้วก็ได้ tax refund 8% อะไรเงี้ย ตกอยู่ที่ 42,000 ก็ถูกกว่าเมืองไทยอยู่มัน 10,000 ได้นะ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ ก็ลองดูกันได้สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวที่ให้มาเขาก็จะมีถุงผ้าด้วยนะ ถุงผ้า Rimowa แบบนี้ ก็ เอาไว้ใส่กระเป๋านะครับ ถุงผ้าเขามีความหนาดีนะ สวยชอบด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอจบคลิปตัว Rimowa นะ อาจจะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเยอะๆว่ากระเป๋าเดินทางที่จะซื้อเนี่ย จริงของ Rimowa มันมีความคุ้มมากน้อยเท่าไหร่ เพราะว่าหลายคนคิดว่าก็น่าจะ ลังเลอยู่เหมือนกันนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ